คิดถึงตัวเองนะคะ แล้วก็ช่วงเวลาตอนนี้นะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรหรือเตือนอะไรเรานะคะ ในช่วงหนึ่งเดือนนะคะ จากนี้นะคะ เลือกหนึ่งกองเหมือนเดิมนะคะ กองที่หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ ลองดูจากเต๋าก็ได้นะคะ อันแรกเป็น แอปเปิล นะคะ แล้วก็ไม้เท้าเนาะ มีเป็นเหมือนหน้าตาแบบมนุษย์ต่างดาวเนาะ ประมาณนี้ แล้วก็เป็นคนกระโดดร่มนะคะ หรือจะมองจากไพ่ก็ได้นะคะ เลือกหนึ่งกองนะคะ หนึ่ง สอง สาม หรือสี่นะคะ โอเคค่ะ ลองดูกันนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ว่าไพ่นะคะ อยากจะบอกอะไรกับเรานะคะ พลังงานจากไพ่นะคะโอเค เอ่อ ถ้าผู้ชายเลือกกองนี้ก็เหมาะสมดีนะคะ แต่ถ้าผู้หญิงที่เลือกกองนี้ก็มั่นใจว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะหนักแน่นนะคะ ทั้งคำพูดวาจาและการกระทำนะคะ จริงๆแล้วคุณเป็นคนพูดน้อยต่อยหนักโดยพื้นฐาน สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกตอนนี้คุณอย่าคิดเยอะนะคะ ในช่วงเวลานี้อาจจะต้องสู้รบตบมือกับอะไรหลายๆอย่าง บางทีคุณทำงานหนักจนเกินไปนะคะควรพักผ่อนบ้างนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ หาเวลารีแลกซ์นะคะ แล้วก็ไม่ต้องอยู่คนเดียวมากนักนะคะ อย่าคิดแต่เรื่องงาน ไม่งั้นจะทำให้คุณปวดหัวเวียนหัวได้นะคะ สิ่งที่คุณทำได้ดีที่สุดนะคะ คือปล่อยให้สถานการณ์เป็นไปนะคะ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานการเงินนะคะ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง อย่าเครียดจนเกินไป นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณนะคะ ออกไปสนุกสนานบ้างนะคะ อย่าเครียดกับงานและเงินมากเกินไปมาดูนะคะ กองที่สองนะคะ กองไม้เท้านี่นะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ โอเค อืม โอเคค่ะ ช่วงนี้หมั่นทำบุญบ้างนะคะ สำ- สำหรับที่ใครเป็น ใครเป็นคนนับถือศาสนาพุทธก็รู้จักสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนาจิตบ้างนะคะ แต่ถ้าสมมติใครเป็นคนที่กลางๆเนาะ เรื่องศาสนาไม่ได้เชื่อหรืออะไรมากมายนะคะ ไม่ได้เคร่งครัดนะคะ ก็อยากจะให้หาสิ่งอื่นๆทำที่นอกจากการสวดมนต์ไหว้พระ จริงๆการฝึกสมาธิทำได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นวาดภาพเล่นดนตรีเล่นกีฬานะคะ meditation อย่างเช่นโยคะกีฬาที่ต้องเอ่อฝึกในเรื่องการหายใจหรือควบคุมการเล็งเป้าหมายอย่างเช่นกีฬายิงปืนกอล์ฟอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ กีฬาที่ต้องใช้สตินะคะ ส่วนใหญ่อยากจะให้คุณฝึกสตินะคะ อย่าฟุ้งซ่านเยอะนะคะ เพราะคุณยังต้องพูดคุยหรือทำงานเกี่ยวกับคนเยอะๆอยู่นะคะ ถ้าเป็นอย่างนั้นนะ คุณยิ่งจะต้องสงบจิตสงบใจของคุณให้ดีนะคะ ไพ่เตือนขึ้นมานะคะ บอกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเร็วๆนี้ ถ้าคุณจิตใจดีและมีคำพูดคำจาที่ดีนะคะ การเจรจาการเจรจาของคุณเป็นไปในทางที่ดี มันจะทำให้การเปลี่ยนแปลงเป็นไปในทางที่ดีเช่นเดียวกัน ดังนั้นก่อนที่เราจะพูดออกมาเราก็ต้องมีจิตใจที่มันเหมือนแบบสดใสร่าเริงใช่ไหมคะ อารมณ์ enjoy happy ก่อนที่จะพูดออกมาก็อยากจะให้คุณอารมณ์ดีในทุกวัน ดังนั้นก็หาอะไรทำที่มัน relax ผ่อนคลาย ฝึกสมาธิของคุณเข้าไว้นะคะ รู้สึกว่าตัวคุณนะคะอาจจะได้ร่วมงานกับคนจำนวนมากอยู่ในช่วงนี้นะคะ หรือถ้าเป็นนักเรียนนะคะ เรียนหนังสืออยู่ตอนนี้อาจจะต้องทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อน หรืออาจจะต้องคุยกับเพื่อนสนทนากับเพื่อนมีการแชทคุยกันนะคะ อาจจะเผลอพลั้งปากอะไรออกไปนะคะ ถ้าพูดไม่ดีเพื่อนก็อาจจะเสียใจน้อยใจนะคะ ก็อาจจะงอนกันไปได้นะคะ The Tower มันขึ้นแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วมีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นทั้งดีและร้ายนะคะ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะคะ ไพ่เตือนแบบนี้นะคะ คราวนี้ไพ่สรุปจบจากดวงจันทร์บอกว่า show the world the real you นะคะ เป็นตัวของคุณให้ได้มากที่สุดนะคะ รักอะไรทำอะไรชอบอะไรอยากพูดอะไรเนี่ย พูดในสิ่งที่ดีแล้วก็จริงใจนะคะ รับรองว่าคุณจะเกิดประโยชน์นะคะ แล้วก็สิ่งที่คุณพูดออกไปจะเกิดประโยชน์แน่ๆนะคะ กับคนหลายๆคน แล้วก็มีผลดีตามมานะคะสำหรับกองที่สองลองดูกองที่สามนะคะ เป็นก็หน้าตาเป็นคล้ายๆกับมนุษย์อวกาศอะเนาะ โอเค คุณค่อนไม่แน่ใจว่าคุณดูอ่อนกว่าวัยไหม หรือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความสุขอยู่ตลอดเวลา เรียกได้ว่าไม่ค่อยเครียด ไม่ค่อยซีเรียสนะคะ บางคนอาจจะทำงานหรือเรียนอยู่ต่างประเทศนะคะ หรืออาจจะต้องทำงานที่ไกลจากบ้านนะคะ ดวงชะตาของคุณมันเป็นดวงชะตาการพลัดถิ่นนะคะ หรือว่าต้องเจอผู้คนใหม่ๆอยู่เรื่อย แต่คุณก็พร้อมที่จะเผชิญหน้า เพราะด้วยคุณเนี่ยเป็นคนพื้นฐานแล้วสนุกสนานร่าเริงชอบเข้าสังคม นิสัยของคุณจริงๆแล้วเนี่ยคุณเป็นคนมีจิตใจดีนะ มีน้ำใจ เออขี้เล่นหยอกเย้าได้นะคะ ไม่โกรธง่าย เอ่อ ไม่โกรธง่ายเนาะ เป็นคนแบบนั้น นอกจากนั้นนะคะ เป็นคนมีความสามารถนะคะ มีสติปัญญานะคะ ทางด้านภาษาคุณก็เก่งนะคะ จริงๆแล้วไพ่อยากจะบอกว่าในช่วงนี้เนี่ยคุณอย่าคิดเยอะนะคะ บางคนอาจจะกำลังกำลังจะสอบนะคะ หรือว่ากำลังคิดเรื่องการเปลี่ยนงาน หรือการเปลี่ยนที่อยู่ หรือว่าการสอบเพื่อเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรแบบนี้นะคะ ก็อยากจะให้ปล่อยวางไปบ้างนะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าคุณแสดงศักยภาพของคุณนะคะ มาอย่างถูกทาง แล้วก็ทำอะไรในเต็มความสามารถแล้วก็อยากให้ยอมรับผลที่มันเกิดขึ้นออกมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นดีหรือร้าย เพราะว่าคุณได้ทำมันได้อย่างเต็มที่แล้วนะคะ The Moon ขึ้นมาแบบนี้บางทีเนี่ย ถ้าเป็นผู้หญิงเปิดไพ่กองนี้ช่วงนี้คุณมีประจำเดือนอาจจะทำให้คุณคิดมากเนาะ กังวลอะไรมากๆนะคะ มันเป็นการกังวลเกี่ยวกับการเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางขยับขยายอะไรสักอย่างนะคะ ก็ไม่เป็นไรขอให้คุณใจเย็นๆนะคะ แล้วก็บางที การที่ เกี่ยวกับความรู้สึกเนี่ย การที่คุณได้พูดออกไปจริงๆ สมมุติคุณไม่อยากไปทำงานที่นี่หรือไปเรียนที่นี่หรือ เอ่อ คุณรู้สึกอึดอัดใจตรงไหน ได้ระบายได้คุยนะคะ กับเพื่อนกับฝูงก็ได้นะคะ หรือว่ากับคนที่คุณคิดว่าคุณรู้สึกสบายใจนะคะ เมื่อคุยด้วยมันจะทำให้คุณรู้สึกรีแลกซ์ขึ้นนะ ผ่อนคลายขึ้น คราวนี้ไพ่ใบสรุปจบก็บอกนะคะว่าอย่าไปกลัวนะคะ คุณทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ รับรองว่า แล้วก็เลือกสิ่งที่ถูกต้องรับรองว่าสิ่งดีมันจะเกิดขึ้นนะคะ ก็ อย่า ปิดบังเก็บงำหรือว่าลังเลกับความรู้สึกตัวเองนะคะ พยายามเคลียร์ความรู้สึกตัวเองให้ชัดเจน แล้วก็เลือกให้ได้ว่าชอบสิ่งไหน อยากทำอะไรนะคะ อยากเรียนอะไร อยากไปทำ อยากไปที่ไหนนะคะ มันก็จะทำให้ชีวิตคุณดูแบบง่ายขึ้นนะเนาะ โอเคค่ะ สุดท้ายนะคะ กับไพ่โดดร่ม มาดูนะคะ สัญลักษณ์ลูกเต่า <laughs> เรียกว่าไพ่กระโดดร่ม โอเค สวยงามนะคะ แต่ค่อนข้างที่จะเปิดมาเป็นคนเครียดนิดนึงเนาะ ช่วงนี้ ในในระหว่างหนึ่งเดือนนี่จะเป็นคนเครียดๆนิดนึงนะคะ อยู่กับตัวเองมากไป อาจจะเป็นเพราะเรื่องการกักตัวอะไรหลายอย่าง แต่พื้นเดิมคุณเป็นคนที่ค่อนข้างคิดมากนะ คิดเล็กคิดน้อยคิดเยอะ แล้วยิ่งอยู่คนเดียวแบบนี้นะ มันทำให้รู้สึกว่าเหมือนแบบตันนะคะ คิดหาทางออกไม่เจอนะคะ โรคเครียดนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะเตือนต้องระวัง ใบสรุปจบดีมาก ดังนั้นคุณไม่ต้องกลัว เรื่องแฟนเรื่องคนรักนะคะ บางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเสมอไปนะคะ อย่าเพิ่งคิดไปก่อนนะคะ ว่าเขาจะมีใครไหม เขาจะไปสนใจใครหรือเปล่านะคะ อยากให้คุณเป็นตัวของตัวเองนะคะ แล้วก็เปิดใจคุยกันนะคะ ไพ่มันเป็นการแสดงออกในทางที่ดีอยู่ สำหรับเรื่องงานการเงินหรือการเรียนนะคะ อะไรที่คุณใฝ่ฝันเอาไว้ แล้วคุณเครียดจนเกินไปอย่าเครียดนะคะ ความเครียดเนี่ยมันจะมันไม่ได้แก้ไขอะไรได้นะคะ เพราะว่าปลายทางของคุณเนี่ย เมื่อคุณได้ทำลงไปแล้วสมมุติสอบใช่ไหมคะทำเสร็จไปแล้วแล้วมานั่งเครียดเนี่ยมันก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้ว มันคือเราส่งไปแล้วอ่ะอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ คราวนี้เรา หากิจกรรมอย่างอื่นทำดีกว่า เพื่อความผ่อนคลายนะคะ แต่ผลสรุปเนี่ยมันได้ดีอยู่นะคะ ในสิ่งที่คุณทำลงไปนะคะ ไม่ว่าคุณจะรอคอยหรือว่าคุณจะ เอ่อคิดว่าจะได้ทำสิ่งนี้ไหม จะได้ไปที่นี่ไหม จะได้ตำแหน่งนี้ไหม จะมีเงินเดือนเพิ่มไหม จะสอบได้ไหมนะคะ คำตอบสรุปจบมันคืออาจจะเป็นไปได้นะคะ มีเปอร์เซ็นต์ที่ใช่นะคะ มีเปอร์เซ็นต์ที่ได้ นะคะ สูงนะคะ คุณไม่ต้องเครียดไม่ต้องกังวลนะคะ มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยๆแหละ นะคะ ไพ่สรุปจบของดวงจันทร์บอกว่าให้เชื่อนะคะ ในพลังงานของตัวเองด้วย แล้วเชื่อในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะ บางทีการที่คุณเนี่ยเจออดีตหรือมีความฝังใจในสิ่งที่มันไม่ดี แล้วคุณรู้สึกว่าคุณเคยทำพลาดอะไรไปอย่างหนึ่ง มันไม่ได้หมายความว่าคุณทำพลาดไปตลอดเนาะ ไพ่บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยความสวยงามมันอาจจะรออยู่นะคะ บางสิ่งบางอย่างมันกำลังจะเปลี่ยนเห็นไหมคะ ตรงนี้มีแสงไฟเข้ามาถูกไหมคะ แสงสว่างมาโดยรอบ ดวงจันทร์ที่มัน eclipse อยู่ตรงนี้นะคะ มันมีแสงสว่างที่กำลังจะหมุนเปลี่ยนมา ยังไงนะคะ ความเฉิดฉายรอคุณอยู่ อย่าเครียดแค่นี้เองค่ะ เรื่องสุขภาพด้านการเครียดปวดหัวไมเกรนก็ต้องระวังนะคะ ขอบคุณมากค่ะ